ไปทอดกฐินนะครับเอาสาระก่อนไปทอดกฐินทอดผ้าป่าอะไรในนามคณะเรา ทุกครั้งที่ไปทำบุญที่เป็นเงินก้อนแบบนี้นะครับโดยเฉพาะกฐินเนี่ยเงินจะเยอะก้อนเงินจะเยอะขอเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการเงินก้อนนี้จนกว่ามันจะหมด จนกว่าเงินจะถูกใช้จนหมดและให้ตรงวัตถุประสงค์ ทำบุญต้องมีวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะทอดผ้าป่าทอดกฐินเพราะเงินเหล่านี้มันจะเข้าวัด มันจะเข้าวัดโดยตรงนะครับ ให้มีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนให้คนที่เขาได้ร่วมบุญกับเราเขารู้สึกว่าเงินทุกบาทที่เขาทำมันได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของการบูรณะปฏิสังขรณ์หรือเพื่อการอุปถัมภ์การพระศาสนา นะครับ ให้เงินทุกบาทที่คนทำบุญไม่ว่าจะ10บาท5บาทหรือแม้แต่บาทเดียวที่คนเขาทำบุญเขาอธิษฐานเขาจบเขาตั้งใจ ทำ นะครับให้เงินทุกบาทที่เขาทำมันไปลงตรงนั้นขอเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการดูแลก้อนเงินที่เราในฐานะที่เป็นคณะกรรมการเป็นประธานเป็นอะไรนำกฐินหรือผ้าป่าก้อนนั้นไปและทำอย่างผมเหมือนที่ผมพูดมันอาจจะดูโจ๊กๆก็คือทำแบบที่ผมพูดคือดูแลเงินก้อนนี้เองเลยโดยคณะกรรมการไม่ต้องให้วัดหรือแบ่งคนละครึ่งเช่น คนที่เป็นคนหาปัจจัยไป อาจจะเป็นคณะกรรมการ2คน ของวัดอีก2คนหรือ3คน ของที่ นำปัจจัยไป3คน วัดส่งตัวแทนมาจ่ายใครมา3คนและดูแลเงินก้อนนี้ด้วยกันจนกว่าเงินจะหมดจนกว่าเงินกฐินหรือเงินผ้าป่าที่นำมาทอดจะหมดจนบาทสุดท้ายที่มันถูกใช้หมดไม่ว่าจะกลายเป็นกระเบื้อง <coughs> ไม่ว่าจะกลายเป็นกระเบื้องไม่ว่าจะกลายเป็นเหล็กไม่ว่าจะกลายเป็นปูนเป็นหินเป็นดินเป็นทรายเป็นอะไรก็ตามแต่ และมันได้ทำทุกบาทจนเงินหมดปุ๊บ เราก็มาแจกแจงให้ทุกคนที่ร่วมบุญกฐินผ้าป่ากับเราได้เห็นว่า มันมีอะไรบ้างมันถูกทำอะไรบ้างไป ทุกคนก็จะอนุโมทนาและทุกครั้งที่เราบอกบุญกับเขาเขาจะทำกับเราอีก ครั้งหน้าเขาก็จะทำกับเราอีกเพราะเขารู้สึกโอ้ยทำบุญ กับพี่คนนี้เขาดีจังเลยอ่ะเขาตามเงินทำบุญให้เรานะเขาไม่ใช่ว่า ทอดไปแล้วก็จบไปว่ะ แต่เขาตามเนี่ยเห็นไหมจนโอ้โห ดูสิที่เราไปทำเนี่ยโอ้โหศาลาขึ้นเป็นหลังๆเลยเขาใช้เงินเราคุ้มค่ามากเลยนะที่ไปทำบุญนู่นนี่นั่น <coughs> อย่างนี้ทำบุญไม่มักง่าย ก็จะช่วยพระได้เยอะ แต่ถ้า ทำไปแล้วแล้วไปถวายพระแล้วแล้วไปจบไปผมพูดอีกครั้งนะฮะโดยเฉพาะพระที่ท่านมีชื่อเสียง ไม่ต้องไปถวายเงินท่านฮะท่านรวยกว่าคุณอีกฝากไว้แค่นี้ให้คิดนะฮะถวายข้าวถวายน้ำหรือดูแลส่วนอื่นๆไป ทำในส่วนที่ควรจะทำ ที่ผมเห็นคนไม่ค่อยทำเช่นพระหนุ่มเณรน้อยบางวัดท่านศึกษาเล่าเรียนท่านต้อง สำรองค่าภัตตาหาร สำรองค่าภัตตาหารทุกวัน เอาไปเลี้ยงพระหนุ่มเณรน้อยเหล่านั้น ที่ท่านไม่ได้มีคนรู้จักไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีปัจจัยเงินทองไปอุดหนุนพระเณรเหล่านั้น เป็นเจ้าภาพหนังสือเรียนให้ท่าน ค่าเทอมให้ท่าน ท่านเหล่านั้นนี่คือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่ผมว่า โดยมากไม่ใช่พระผู้ใหญ่ ทำบุญคนพุทธชอบมีคติความคิดว่าทำบุญกับพระเกจิดังๆได้บุญเยอะทำบุญกับพระผู้ใหญ่บวชนานๆได้บุญเยอะมันจะมี mindset อย่างเงี้ยยิ่งแก่พรรษายิ่งดีไม่รู้ว่าจะทำบุญได้บุญเยอะหรือได้หน้าเยอะก็ไม่รู้หรืออาจจะสองอย่าง บางคนทำบุญน่ะไม่ใช่แค่ว่าทำบุญเพราะอยากได้บุญแต่ว่าทำบุญเพราะอยากได้หน้า ถ้าทำกับเณรธรรมดากับพระ กับพระหนุ่มอะไรเงี้ยมันไม่ได้อะไรไง อู้แต่ถ้าทำกับพระเกจิหลวงพ่อเจ้าขาหนูมาถวายแล้วเจ้าค่ะนู่นนี่นะโอ้โหคนมองใหญ่เลย สรุปทำบุญไม่อยากได้บุญ ได้หน้าสบายใจแล้วกลับบ้าน หน้าบานเลยโพสต์ลงเฟซโอ้ยนี่นะนี่วันนี้ได้มาถวายนี่มาทำบุญกับหลวงปู่นี่ไงนี่ โอ้ยเขาสนิทกับหลวงปู่ขนาดนี้เลยเขาได้ถ่ายรูปกับหลวงปู่ด้วยนะ เนี่ยโอ้ถวายเงินก้อนโตมากเลยอะเนี่ย ได้หน้าและสบายใจเงินจะไปไหนช่างมันกูได้หน้าแล้วนี่กูทำบุญกูต้องการหน้ากูไม่ได้ต้องการบุญ <laughs> ได้หน้าแล้วกูได้หน้าหน้าใหญ่กลับบ้านเลยนะร้อย นี่แหละ ก็จะมีเคสแบบนี้อีก นะฮะอ่ะฝากไว้พอแค่นี้พอแล้วหวังว่า เดี๋ยวขออนุญาต ก่อนที่จะไปนอนหวังว่าผมจะยังคงมีเพจในการที่จะมาคุยกับทุกคนนะฮะผมจะยังมีชีวิตอยู่ รักษาชีวิตของผมในการที่ผมจะได้กลับมาหาทุกคน มาไลฟ์มาคุยกับทุกคนอีกนะฮะวันนี้ผมคิดว่าพอแล้วแหละเยอะแล้ว นะฮะ <laughs> ควรไปได้แล้วฝากถึงพระทุกรูปที่ดูไลฟ์สดอยู่ ผมไม่มีปัญหากับพวกท่านทุกรูปทุกองค์นะครับผมรักพระศาสนา นะครับผมยังนับถือพระ แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดด้วยความปรารถนาดีนะครับ พระจะอยู่ได้นานเพราะว่า ครองศีลสิกขาบทได้ดีและพระกับเงินไม่ควรอยู่ใกล้กันเงินสำคัญนะครับพระไม่มีเงินก็ลำบากขึ้นแท็กซี่ให้พรไม่ได้แน่ บางสิ่งต้องกินต้องใช้ผมเข้าใจเพราะผมเคยเป็นพระมาก่อนฉะนั้นผมไม่ได้สุดโต่งว่าพระไม่ต้องมีเงินไม่ต้องใช้เงินไม่ใช่มีได้ครับแต่ระวังให้ดีพระพุทธเจ้าบอกว่าเงินคือ อสรพิษนะครับพระมีค่าแค่ บาทเดียวนะครับฉะนั้นอยู่ห่างเงินไว้ดีฮะให้แบบฆราวาสญาติโยมมันโกงไปเถอะฮะอย่าให้เห็นข่าวพระโกงเงินพระหอบเงิน นะฮะ อันนั้นมันจะแย่กว่า ให้เห็นข่าวว่าคนใกล้ชิดพระโกงเงินญาติพระโกงเงินกรรมการวัดโกงเงินให้มันโกงไปเพราะมันเป็นฆราวาสเดี๋ยวมันติดคุกหัวโตเองแต่เราเป็นพระอย่าไปยุ่งกับเงิน อย่าไปโกงเงินนะครับ